สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ วันนี้นงขอนำภาพต้นประดู่ที่ทำงานมาฝากทุกท่านนะคะ ไปทำงานตอนเช้านะคะ ก็เลยเก็บภาพมาฝากนะคะ ต้นประดู่นะคะเป็นพันไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศมาเลเซียนะคะ จะอยู่ในแถบอันดามัน มัทราช เบงกอลนะคะ ส่วนอีกข้อมูลหนึ่งระบุว่ามีถิ่นกำเนิดในประเทศอินเดียค่ะ ต้นประดู่จัดเป็นพันไม้ยืนต้นขนาดกลางนะคะ ถึงขนาดใหญ่นะคะ ลำต้นมีความสูงประมาณ 20 ถึง 25 เมตรนะคะ หรืออาจจะสูงกว่านี้ก็ได้นะคะ จะผลัดใบก่อนออกดอกนะคะ แต่กิ่งก้านเป็นทรงพุ่มกว้างนะคะ และปลายกิ่งมักจะห้อยหย่อยลงนะคะ เปลือกลำต้นหนาเป็นสีน้ำตาลเทานะคะ มีรอยแตกหยาบๆเป็นร่องลึกนะคะ มักขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดนะคะ หรือการปักชำกิ่งนะคะ ต้นประดู่จะมียางสีแดงนะคะ แล้วก็ใบเป็นใบแบบขนนกนะคะ ปลายใบคี่นะคะ มีใบย่อยอยู่ 3-6 คู่นะคะ รูปไข่หรือรูปรีแกมรูปขอบขนานนะคะ แผ่นใบบางสีเขียว ดอกออกเป็นช่อที่ซอกใบใกล้ปลายกิ่งนะคะ ดอกสีเหลืองถึงสีเหลืองแสดนะคะ ดอกมี 4 กลีบถึง 5 กลีบนะคะ ส่วนผลก็กลมแบนนะคะ มีปีกเป็นคลื่นรอบผลนะคะ แล้วก็เวลาผลแห้งก็จะมีสีน้ำตาลนะคะ ไม่แตกนะคะ แห้งนะไม่แตก แต่ว่ามีเมล็ด 1-2 เมล็ดนะคะ ส่วนสรรพคุณนะคะ สรรพคุณได้มาจากในหนังสือสมุนไพรนะคะ สมุนไพรไทย สรรพคุณก็คือสมานแผลแก้ท้องเสียนะคะ ใช้เปลือกนะคะ เปลือกรสฝาดจัดนะคะ สมานแผล ต้มดำดื่มแก้ท้องเสียนะคะ แก่นรสฝาดร้อน แก้เสมหะ โลหิต และกำดาว แก้โลหิตจาง แก้ไข้ แก้พิษเบื่อเมา แก้ผื่นคัน แก้เลือดลมดีซ่านนะคะ ขับปัสสาวะ บำรุงโลหิต บำรุงกำลัง ส่วนใบนะคะ รสฝาด พอกฝีให้สุกเร็วนะคะ พอกบาดแผล แก้ผดผื่นคัน ส่วนลักษณะของดอกหรือว่าของใบนะคะ ในข้อมูลในหนังสือกับในข้อมูลทาง Google นะคะ จะอธิบายแตกต่างกันนะคะ เราก็เลยเอามาแบบคร่าวๆนะคะ แต่ที่จริงแล้วอ่ะโคนดอกเป็นกลีบหลอดติดกันนะคะ สีเขียวสวยนะคะ นี่นะคะ ที่ชอบดอกประดูนะคะ มันชัดเจนเลยนะคะ โคนดอกเขาก็เป็นกลีบเหมือนกันนะ เป็นกลีบติดกันนะคะ ในข้อมูลในทาง Google เขาก็อธิบายได้ชัดนะคะ แต่คือเราก็ นำข้อมูลตรงนู้นตรงนี้มาผสมกันนะคะ ในหนังสือบ้าง Google บ้างนะคะ รวมๆแล้วก็สวยนะคะ ก็คือถ้าเรามาทำงานตอนเช้าๆนะคะ มาก่อนเขาก่อนทำงานเราก็ ยังไม่มีใครมานะคะ เราก็เดินดูว่ามันมี ต้นอะไรบ้างที่ทำงานของเรา เราก็ บันทึกภาพไว้ค่ะ แล้วก็ นำมาให้ทุกท่านได้ชมนะคะ ดอกประดู่สวยๆนะคะ ปีนึงก็มีครั้งเดียวนะคะ ดอกเล็กๆสวยๆแล้วก็ได้เด็ดดอกเอามาใส่แก้วไว้นะคะ ที่จริงมีกลิ่นฉุนนะคะ มีกลิ่นจะว่าหอมก็ ว่าหอมแต่ว่าฉุนก็ฉุนนะคะ ดอกเล็กๆสวยดีค่ะ เราอยากสัมผัสธรรมชาติใกล้ชิดนะคะ เราก็ต้อง ปีนต้นไปนะคะ ก็คือ เราจะได้ใกล้ชิด นี่ค่ะ ก็คือได้เห็นชัดๆนะคะ มองด้านล่างเราก็เห็นไม่ชัดนะคะ เวลาเราถ่ายภาพนะคะ เราจะต้องปีนต้นนะคะ เพื่อได้ ชัดอีกหน่อยหนึ่งค่ะ เพราะกล้องเราก็ไม่ดีนะคะ ซูมภาพมันก็ ยังไม่ชัดนะคะ ต้องมาถ่ายใกล้ๆนะคะ ที่ทำงานของเราก็จะมีต้นไม้หลายๆอย่างนะคะ หลายๆต้นนะคะ แล้วก็มี นกนะคะ แล้วก็มีกระรอกนะคะ กระรอกมีเยอะมากเลยนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ ก็จะเห็นกระรอกวิ่ง หาอาหารกินนะคะ วิ่งขึ้นต้นไม้ต้นนั้นต้นนี้ แล้วก็ มีนกชนิดหนึ่งนะคะ มันชอบ ว่าจิกกระรอกนะคะ เห็นกระรอกมันก็ไล่จิกนะคะ เดี๋ยวก่อน นึกกันนกไอ้นี้ นกอีเซลนะคะ นึกออกแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ก็คือ จะขี้หลงขี้ลืมหน่อยนะคะ นกอีเซลนะคะ นอกจากมันจะไล่จิกกระรอกแล้วนะคะ ก็คือ มันนิสัยไม่ค่อยดีนะคะ มันก็ชอบไล่จิกนกตัวอื่นนะคะ ก็คือเราก็ มาแล้วก็มองพฤติกรรมนะคะ พฤติกรรมของสัตว์ต่างๆนะคะ นกอีเซลมันจะค่อนข้างดุนะคะ มันชอบไล่จิกนกตัวอื่น กระทั่งกระรอกนะคะ มันยังไล่จิกกระรอกเลยนะคะ อันนี้สงสัยมันค่อนข้างจะดุนะคะ พวกนกอีแซวเนี่ยนะคะ ก็ขออนุญาตคุยนอกเรื่องสัพเพเหระไปนะคะ เพราะว่าเรามาทำงานแต่เช้าๆเราก็ได้ดูอะไรอะไรหลายๆอย่างนะคะ ดูหมาดูแมว ดูสัตว์ต่างๆค่ะ ก็มาก่อนเขาก็ต้องนั่งเหงาๆแล้วก็มองดูอะไรเรื่อยไปค่ะ ดูโทรศัพท์บ้าง ดูอะไรบ้าง อันนี้เราก็ได้ถ่ายภาพไว้นะคะ ดอกประดู่ที่เราเก็บมานะคะ แล้วเราก็มาจัดใส่แก้วนะคะ ใส่น้ำนะคะ ใส่แก้วใส่น้ำ มันก็สวยดีนะคะ อันนี้เราเอาไว้ในห้องครัวที่เราทานข้าวกันตอนกลางวันนะคะ แล้วก็ได้ประดับประดาดอกประดู่ของเรานะคะ ที่เราได้เก็บมานะคะ อันนี้ก็คือข้อมูลทางสมุนไพรนะคะ ในหนังสือสมุนไพรไทยนะคะ ที่เรา